สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง MecTooN V2 vlog นี้คือ vlog ที่ 5 นะครับ วิดีโอตัวนี้นะครับใน vlog ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ vlog ตัวที่แล้วนะครับจะเป็นของการรีวิววันนี้เราจะมารีวิว ไฟนะครับไฟ live stream ของผมคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ มีสปอนเซอร์นะครับก็คือพี่พิกนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะหน้าพี่พิกขึ้นไปนะครับปึ้ง นะครับ ก็พี่พิกเนี่ยเคยสนับสนุนไปตั้งแต่คลิปวิดีโอที่เป็นกล้องเว็บแคมละคลิปนี้พี่พิกก็สนับสนุนอีกนะครับผมพูดถึงไฟก็ต้องมีระบบไฟนะครับจะมีสายตัวปรับอยู่นะครับซึ่งตัวปรับเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับวิธีการใช้งานง่ายมากๆหัวต่อเป็นแบบ USB นะครับใช้งานกับโน้ตบุ๊กใช้งานกับ power bank ได้ปกติมันจะมีปุ่มอยู่4ปุ่มนะครับโดยอย่างตัวนี้หน้าผมนี่คือแสงปกติถ้าผมเปิดปุ๊บ สว่างจะไม่มี นะครับนี่คือแสงสีขาวแบบลดต่ำที่สุดนะครับลดต่ำที่สุดเลยแล้วจะมี ตัวนี้จะเป็นแสงสีส้มออกนวลๆนะครับแล้วก็จะเป็นแสงสีขาวอีกแบบหนึ่งนะครับจะมีขาวแบบขาวหลอดไฟกับขาวธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีแบบเพิ่มแสงนะครับจะมีไฟ3สีนะครับอย่างที่เห็นไฟของผมนะครับที่พี่พิกสนับสนุนเนี่ยพี่พิกสนับสนุน340 บาทนะครับซึ่งราคามันอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกค่าจัดส่งอีกนิดหน่อยนะครับ เรื่องเงินสนับสนุนแล้วก็ทำใช้ไฟ live stream แล้วก็เรื่องสนับสนุนของกล้องเว็บแคมนะครับพี่พิกเป็นคนจัดการให้หมดเลยอันนี้ขอบคุณมากนะครับตัวนี้เป็นตัว 26 เซนติเมตรหรือมันเหมาะกับการใช้งานเริ่มต้นบริเวณห้องผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับแล้วก็แสงมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นฉะนั้นใช้ไฟประมาณนี้ถือว่าพอดีมากๆนะครับคุณก็ไปลองหาดูนะครับมีหลายราคาเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว ไฟ live stream ตัวนี้คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปรีวิวที่สั้นๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูทุกอย่างแล้วกันนะครับว่าในบรรดาเซตไฟมันมีอะไรบ้างนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MecTooN V2 ด้วยอยากดูไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เห็นเหนียงชัดไหม